กลับมาพบกันในช่วงนี้กับรายการ The Player ครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของแบ็กหนวดหินสุทิน ไชยกิตติกันให้มากขึ้น ว่าที่มาที่ไปของชีวิตกับฟุตบอล และการเดินแบบสง่าผ่าเผย บนถนนเส้นนี้เขาสู้เพื่ออะไร และทีมชาติไทยในใจของเขา เขารู้สึกอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามชมในช่วงของ Play Talk ครับ
ฟุตบอลก็คือกีฬาชนิดหนึ่งที่ให้ ประโยชน์มากมายสำหรับตัวผมนั้น ประโยชน์ที่ได้รับฟุตบอลก็คือจาก เด็กบ้านนอกที่อดอยากนะครับไม่ได้เรียนหนังสือ ต้องออกจากบ้านแต่ป.7 ไปหาที่เรียนแล้วก็ได้เล่นบอลโรงเรียน แล้วก็ได้ก้าวไปเรื่อยๆจนมาอยู่ทีมราชประชาแล้วก็มาอยู่ทีมชาติทำให้มีชีวิตทุกวันนี้ ที่มีความสุขนะมีครอบครัวมีบ้านมีทุกอย่างมีงานการทำแต่ สิ่งที่ได้จากกีฬาฟุตบอล ที่สูงสุดก็คือสร้างให้เป็นคนมีความรับผิดชอบ ต่อเวลาเรื่องรับผิดชอบเรื่องเวลาและหน้าที่ที่รับผิดชอบจนถึงทุกวันนี้ ผมก็ยังเป็นคนที่ ติดนิสัยไปซ้อมบอลต้องไปก่อนเวลาเหมือนการมาทำงานทุกวันนี้ก็ไปก่อนเวลาไม่ว่าจะนัดประชุมอะไรจะไปก่อนตลอด อันนี้คือช่วยให้เรามี ความรับผิดชอบสูง ในการที่จะเป็นนักกีฬาหรือเป็นพนักงานทำงานทั่วไปในอนาคตผมก็พยายามจะสั่งสอนลูกให้ทำตามผมครับก็จริงๆแล้วตอนอยู่ตำบลหนองบัวลายนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นอำเภอแล้วนะครับเป็น อำเภอตำบลเล็กๆไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วยนะครับก็ ไปเก็บบอลหลังประตูเพราะพี่ๆเขาซ้อมบอลกันนะครับ แล้วผมเสาร์อาทิตย์ก็จะยืมลูกบอลพี่เขาก็ไปเล่นคนเดียวเพราะบ้ามาก เล่นคนเดียวก็ มันไม่มีใครสอนไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ยก็จะทำได้คือเลี้ยงบอลเดาะบอลไปมาผนังกำแพงโรงเรียนก็เตะอัดหยุดบอลอะไรเงี้ยครับ แล้วทำอยู่เป็นนานๆหลายปีแล้วก็ผมก็ทำงานหนักที่บ้านนะครับร่างกายรู้สึกจะแข็งแรงกว่าเด็กเลย เท่าวัยเท่ากันทั่วไป แล้วจนมีวันหนึ่งทีมตำบลเนี่ยเขาขาดคนซ้อม ผมก็ตัวเล็กเขาเรียกผมไปซ้อมครับ ผมก็เล่นถอดรองเท้าไม่มีรองเท้าใส่เขาเหยียบจนเลือดสาดผมต้องเอาทรายกบขาไว้กลัวพี่เขาไล่ออก โดนชนจุกเนี่ยก็บอกไม่เจ็บไม่เจ็บอะไรเงี้ย หลังๆมันพี่เขาเห็นว่าเอ้ยไอ้นี่ มันเล่นดีเนี่ย เขาเลยให้เล่นทีมด้วยตลอด จนป.7 ประถมปีที่7สมัยก่อนนะครับก็เขาเลยให้เล่นทีมตำบลเลยซึ่งตัวเล็กมากตัวเล็กเขาแต่บอลจะติดเท้าเวลาผมเลี้ยงบอลจะติดเท้าตลอด แล้วก็ พอจบป.7 ก็แม่ก็ ให้หยุดเรียนผมก็เลยหนีไปอยู่ชัยภูมิกับพี่ชายที่ทำงานที่นู่นแล้วไปสอบเข้าโรงเรียน ชัยภูมิภักดีชุมพล ในชั่วโมงพละก็อาจารย์เขาก็ให้แบ่งข้างเตะบอลกันอาจารย์เขาก็นั่งดูอาจารย์ศักดิ์ชัยเขาก็นั่งดูว่า เห็นผมเล่นชั่วโมงแรกสัปดาห์ที่2ที่3แกก็ไอ้นี่มันยิงตีลังกายิงมั่งอะไรมั่งเลี้ยงทะลุทะลุยแบบ บอลติดเท้าตลอด ทั้งเร็วทั้งคล่องอะไรเงี้ย แกก็บอกว่าไปคัดทีมเรียนดิผมก็ไปดูตอนเย็นว่าโอ้โหทีมโรงเรียนจังหวัดเนี่ยกางเกงสวยเสื้อสวยรองเท้าสวยหมดผมไม่มีอะไรสักอย่างเลย ผมบอกไม่กล้าไปคัดหรอกผมบ้านนอกมาจากบ้านนอก พอผ่านไป3 อาทิตย์4 อาทิตย์ผมก็ไม่ไปสมัครครับอาจารย์ศักดิ์ชัยเห็นผมเล่นในชั่วโมงบอกเอางี้ให้ติดไปเลยดีกว่าติดทีมโรงเรียนเลย ตั้งตอนมศ.1เรียนอยู่3 ปีมศ.1 2 3แชมป์3 ปีรวด แต่ก็ยังเล่นกีฬาอื่นนะครับเพราะตอนนั้นยังเล่นหลายกีฬาผมต้องต่อยมวยด้วย แล้วก็กีฬาก็หลายอย่างนะเล่นหลายอย่าง จนมศ.3จบแล้วมีญาติที่โคราชครับไปชัยภูมิไปเห็นผมเล่นบอลบอก ชัยภูมิมันปีหนึ่งมีบอลนักเรียนครั้งเดียวก็ชวนมาอยู่ โคราชเพราะปิดเทอมพอดีมาเตะบอลชิงแชมป์เยาวชนโคราชภายในจังหวัด เล่นให้ทีม ประตูน้ำครับ ได้รองแชมป์ แล้ว คิดว่าถ้าอยู่โคราชมันได้เล่นบอลทั้งปีเลยก็เลยไปสมัครเรียนต่อมศ.4ที่ราชมหาวิทยาลัยสอบติดก็ได้เรียนราชมหาวิทยาลัยแล้วก็ได้เล่นทีมโรงเรียนราชมหาวิทยาลัย ก็มศ.4 มศ.5 2 ปีก็แชมป์แล้วก็ ตอนมศ.4ก็ชัยภูมิไปคัดเขตที่อุบลก็เรียกผมไปติดทีมจังหวัด ไปเล่นที่ชัยภูมิ ก็ไม่ได้ไปเขตแล้วครับได้ที่2แพ้รอบชิงพอ ตอนรอบตัดเชือกชนะทีมโคราชโคราชก็เลยโกรธว่าเรียนอยู่ราชมหาวิทยาลัยทำไมไปเล่นที่ชัยภูมิเขาบอกก็คุณไม่เอาผม พอมศ.5ก็บอกงั้นไม่ต้องไปไหนแล้วเรียนโคราชเลยก็ไป แข่งที่ลพบุรีได้รองแชมป์ แพ้นัดชิงแพ้เจ้าภาพลพบุรี 1-0 ช่วงจังหวะปิดเทอมก็มศตอนนั้นนะครับปิดเทอมก็ ราชประชาไปซ้อมทีมที่ไปเก็บตัวที่ปากช่องราชประชาสปอร์ตชูเล่ครับ ก็หาทีมซ้อมก็ติดต่อทีมจังหวัดโคราชไปซ้อมทีม ก็ได้ยกทีมจังหวัดชุดนั้นน่ะที่ได้รองแชมป์ไปซ้อมทีมความจิตชอบใจ ก็เลยชวนให้มาเล่นราชประชา จากนั้นก็มาเล่นราชประชาแล้วก็พอมศ.5จบก็ไปเรียน พระราชสารคาม2 ปี ก็ได้นั่งรถทัวร์นะครับมาเล่นให้ราชประชาเป็น นัดไป พอจบ จบปี2พระราชศึกษาสารคามก็ เข้ามาต่อที่มศวกรุงเทพมศวพระราชศึกษาครับ ก็เล่นถ้วยกอราชประชาเสร็จปั๊บก็มีชื่อคัดทีมชาติ30 คน แล้วรอตัดตัว18 คนปรากฏว่า ปี 2521 ครับ ก็ ติดทีมชาติครั้งแรกไปเกาหลีครับ ตั้งแต่นั้นก็ติดมาตลอด รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากครับ พอรู้ว่าติด 18 คนได้ไปเกาหลี ได้รับแจกชุดแข่ง เป็นชุด ของญี่ปุ่น ยี่ห้อหนึ่งนะครับ สวยมากเลยครับมีสีแดงกับสีน้ำเงินมีตราธงชาติอยู่หน้าอก พร้อมถุงเท้ากางเกงทั้งชุดนะครับ พอได้รับแจกวันนั้นผมใส่นอนเลยครับ ใส่ชุดทีมชาติทั้งถุงเท้ากางเกงเสื้อนอนหลับสนิทเลยครับ ในยุคนั้นก็ มี วิสูตรวิชยาประพลพงษ์วณิช จีรศักดิ์เจริญจันทร์ แล้วก็อีกหลายๆคน ซึ่งเป็นรุ่นพี่ผมทั้งนั้นนะครับผมติดเป็นครั้งแรกครับตอนนั้นก็อายุประมาณ21ย่าง22ครับ ก็ ตื่นนะครับเวลา อยู่ต่างประเทศที่สนามใหญ่ๆแล้วเดินออกจากอุโมงค์แล้ว คนเสียงคน ดังลั่นในสนาม ตื่นมากเลยครับในตอนเริ่มใหม่ๆ ซึ่ง ต่างจากที่เล่นไปนานๆแล้วก็วันไหนถ้าคนน้อยไม่อยากเล่นแล้วครับต้องให้คนเต็มสนามเป็นหลายหมื่นเป็นแสนยิ่งชอบยิ่งอยากเล่นครับ แต่ความรู้สึกผมตอนนั้นผมก็คิดว่า ทำวันนั้นให้ดีที่สุดทำทุกอย่างให้ดีที่สุดวันนั้นถ้ายังไม่ได้ตั้งเป้าอะไรแต่ว่า ตามที่ ผมลงเล่นแต่ละนัดเนี่ย ผมต้องเตือนตัวเองว่าผมต้องฟิต 100% ตลอดเพราะตำแหน่งผมเนี่ยมัน ขึ้นลงยาวครับ คือขึ้นไปเป็นปีกด้วยลงมาเป็นแบ็คด้วยความรับผิดชอบเกมรุกแล้วยังเกมรับต้องไม่เสียครับ ดังนั้นคิดว่าทำวันนี้ให้ดีสุด มันก็ได้ผลทันทีเลยครับเพราะว่า อีกปีเดียวผมก็ติดชุดใหญ่มาตลอด15 ปีเลยครับ ก็สื่อจะชมมากครับในตำแหน่งที่ผมรับผิดชอบนะครับก็ฉายา หนวดหินนะครับก็เป็นฉายาประจำตัวผมซึ่งตอนนั้นหนวดผมมันจะสีออกแดงๆตอนนี้ขาวแล้วครับ ซึ่งทุกแมตช์ทุกการแข่งขันเนี่ย จะไม่เคยถูก สื่อโจมตีหรือต่อว่าเพราะว่าทุกแมตช์ที่ผมลง ไม่เคยถูกตำหนิครับ ไม่ได้แกล้งชมไม่ได้ว่าอวดตัวเองนะครับทุกคนที่ติดตามดูผลงานผมตลอด10 กว่าปีที่เล่นทีมชาติก็คงจะรู้อยู่แล้ว จริงๆ ผมก็ได้ แชมป์ซีเกม3 ครั้งติดกันนะครับ ที่ฟิลิปปินส์และไทยและสิงคโปร์ แต่ว่า อุปสรรคก็มีเยอะนะครับที่ว่าจะต้องได้แชมป์ทุกครั้งเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่า อย่างยุคผมเล่นนะครับ มาเลเซียเก่งมากอินโดพวกนี้ครับ จะมีสิงคโปร์เป็น ด้อยกว่าหน่อยจะมี ตัวชิงก็คืออินโดกับมาเลเซีย แต่ว่า ไม่ใช่ว่าไทยในซีเกมเราจะเหนือเขาขาดขนาดนั้น มันขึ้นอยู่ที่จังหวะครับไม่ได้เหนือเขามากเกินไปนะครับ พิเศษก็คือผมยอมรับว่าโค้ชคาร์ลอสจากบราซิลนะครับ ได้มาวางระบบการเล่นใหม่ที่ทันสมัยขึ้นซึ่งแต่ก่อนเราเล่นแต่ 4-2-4 4-3-3 ซึ่ง ผมว่ามันยังไม่ทันสมัยคาร์ลอสได้มาฝึกซ้อมทีมซึ่งฝึกซ้อมอยู่นานนะครับคัดเลือกตัวคัดเลือกนานมากกว่าจะได้ตัวที่จะไป เราฝึกซ้อมเนี่ยเขาเรียกซ้อมแบบจำเจซ้อมแบบบอลออกจากนี้ต้องไปไหน จนต้องรู้กันหมดแล้วเรื่องความฟิตเนี่ย 100% จริงๆเพราะคาร์ลอสเป็นโค้ชที่โหดมาก ในเวลาซ้อม ใครพูดเล่นหัวเราะเมื่อไหร่โกรธทันทีเลย แต่ถ้าหลังซ้อมแล้วจะใจดี งั้นผมว่าความประทับใจของจุดนั้นก็คือผมประทับใจโค้ชคาร์ลอสที่มาเปลี่ยนแนวการเล่นใหม่แล้วก็ปลูก พื้นฐานการเล่นทีมระบบต่างๆให้ใหม่หมดเลย จนประสบความสำเร็จระดับนั้นนะครับ คือ senior junior เนี่ยมีมากเลยครับ ผมถ้านักบอลรุ่นพี่แค่ต่างกันปีหนึ่งเนี่ยเจอหน้าต้องหวัดดีตลอด ทุกวันทุกครั้ง แล้วก็อย่างตอน ผมเป็น senior เนี่ย แต่ก่อนนักฟุตบอลบ้านเรามันไม่มีเงินนะครับสมาคมก็ไม่ได้มีทุนเยอะ ซ้อมเสร็จเตะเสร็จก็ต้องซักเสื้อผ้าเองในห้องโรงแรมแล้วก็ตากอยู่ตรงระเบียงอะไรเงี้ย ถ้าเป็นรุ่นน้อง อย่างผมเนี่ยพอเป็นรุ่นพี่เนี่ย ซ้อมเสร็จหรือแข่งเสร็จมานั่งถ้าคุยช้ารุ่นน้องเขาจะบอกพี่รีบอาบน้ำถอดเสื้อผ้าผมจะซักให้พี่อย่างเงี้ยครับ จะ ไม่มีความเคารพไม่ว่า พี่แล้วเป็นตัวสำรองแล้วก็ไอ้น้องตัวจริงไม่นับถือไม่ใช่ครับมันจะมี senior junior อย่างชัดเจนครับ มีหลายแมตช์นะครับไป อินโดไปมาเล แล้วก็เกิดปัญหาแพ้แล้วก็ โดนสื่อโจมตีมีล้มบอลมี การรับเงิน แม้กระทั่ง นัดสุดท้ายที่ผมแข่ง ซีเกมที่ฟิลิปปินส์ที่ เสมอยิงโทษแพ้อินโดนีเซียก็โดน โจมตีว่ามีคนล้มบอลเยอะ แต่ผมก้าวผ่านได้เพราะ ผมมั่นใจผมเองไม่เคยรับเงินซึ่งมีคนเคยเสนอทุกอย่างผมไม่รับเพราะว่าผมถือว่าผมไม่ขายชาติครับแต่ใครจะรับผมไม่ว่าเขาไม่เอ่ยชื่อครับ ฟุตบอลที่โตก็คือฟุตบอลอาชีพของเมืองไทยเนี่ยครับ เพราะว่า สยามกีฬานะโดยพี่ระวีนะครับที่ไปจัดการให้มา 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย จากที่ไม่มีคนดูนักกีฬามากกว่าคนดูเดี๋ยวนี้กลายเป็นทุกสโมสรแข่ง นัดเป็นเจ้าบ้านเนี่ยเต็มทุกสนาม คนดูมีแฟนคลับขายสินค้าได้ นักบอลมีรายได้เป็นเรือนหลายหมื่นถึงแสนหลายแสน ผมก็ว่ามันดีกับนักฟุตบอลเพราะว่าจะทำให้ นักฟุตบอลตั้งใจเล่นทุ่มเทการซ้อมของสโมสรแต่ ผมอยากจะให้น้องๆนักบอลยุคนี้ คิดถึงประเทศชาติด้วยนะครับว่า ทีมชาติไทยก็สำคัญ ไม่ยิ่งหย่อนกว่าสโมสรอาจจะมากกว่านี้นะครับ ก็ถ้าใครมีชื่อติดทีมชาติไทยก็ขอให้ สู้ตายนะครับ ธงไตรรงค์ที่ติดหน้าอกก็คือธงชาติ เราอยู่ในแผ่นดินไทย ธงชาติไทยอยู่หน้าอกเรา เป็นสิ่งที่เป็นศักดิ์ศรีและน่าภูมิใจมาก เมื่อใครใส่เสื้อที่มีธงชาติไทย อย่างผมใช้คำว่าตายคาสนามต้องตายได้ครับ
เต็มอิ่มกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสุทิน ไชยกิตติกัปตันระดับตำนานของทีมชาติไทยที่ถ่ายทอดเรื่องราวในอดีตในช่วงเพย์ทอล์กให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มแต่ว่าช่วงหน้าครับห้ามพลาดกับทริคเด็ดในการเป็นนักเตะที่ดีและการยืนตำแหน่งกองหลังช่วงนี้ครับเราพักกันสักครู่ครับ